อ่ะสวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟน YouTube แล้วก็ชาวแฟน FC Mobile ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งเราติดอยู่ในใจว่าเอ้ย แต้มเนี่ยถ้าเราจะหาจากจุดเนี่ยมันมันจะได้ไหมนะครับ ผมก็มีข้อสงสัยนั่นแหละ ก็เลยวันนี้มาทำให้เพื่อนๆดูแล้วก็ หายข้อสงสัยไปพร้อมกันเลยว่าแม่งจะคุ้มไหมวะกับการหาแต้มในกิจนีออนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าเนี่ยผมแลกบองไปแล้วนะครับในสัปดาห์ที่สามอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพเนาะนะครับแล้วก็ผมก็ซื้อตัวมา spare ไว้ลองลอง test เลยว่าได้ไหมนะครับเนี่ยก็คือจิ๊กซอว์พวกเนี้ยมันผมสอนไปแล้วว่ามันหาจากตรงไหนได้บ้าง แต่มันมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมไม่ค่อยได้ใช้งานหรือไม่ค่อยได้แลกเปลี่ยนเลย และคิดว่าถ้ามันเจอตัวดีมันน่าจะแลกคุ้มว่ะนะครับเออแต้มพวกนี้ก็นี่ครับอ่าผมเหลือ หกสิบ แต้มแล้วแลกบองไป พันสองร้อยห้าสิบ แม่งหมดเกลี้ยงเลย แต่เรายังอยากได้ตัวอีกนะครับแล้วกิจทุกกิจหรือ quest ทุก quest ที่ผมบอกไปเนี่ยมันก็น่าจะตันหมดแล้วนะครับไม่ได้ให้ได้มากกว่านี้นะครับวันนี้เราก็จะมาลอง test กันเลยว่านี่ผมจะมาลอง test ตรงนี้นะครับว่าไอ้แลกเปลี่ยนตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ช่องหนึ่งนี่ครับก็คืออันนี้นะครับนักเตะโค้ชนีออนนะครับคูณสองก็คือได้สองตัว โอ วี อาร์ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับการที่คุณจะแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้คุณก็ต้องมี โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด สามตัว โอ วี อาร์ เก้าสิบ สามตัวแล้วก็ โอ วี อาร์ แปดสิบห้า ห้าตัวก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการแลกแต้มเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงมันมันหายากจริงๆอ่ะนะครับผมก็เลยมานั่งวิเคราะห์ดูว่าเฮ้ย ถ้าเราแลกไอ้กิจนี้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ quest รายวันเนี่ยที่มันจะได้ห้าครั้งต่อวันเนี่ยมันคุ้มไหมวะนะครับผมแล้วผมก็คำนวณดูแล้วนะครับการที่คุณจะแลกอันนี้หนึ่งแพ็คเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครั้งอะนะคุณต้องใช้ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด สามตัว โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด ตอนนี้ผมซื้อมาแล้วในตลาดนะครับใช้งบทั้งหมดตัวละ สิบห้า เอ็ม น่าจะถูกที่สุดในตลาดแล้ว สิบสี่จุดเก้า สิบห้า เอ็ม ตีเป็น สิบห้า เอ็ม ถ้วนใช้สามตัวก็คือเราจะลงทุนทั้งหมด สี่สิบห้า ล้านนะครับอ่าผมรับไปก่อนเลยส่วนไอ้เก้าสิบเนี่ยจริงๆอ่ะเพื่อนๆมีกันครบอยู่แล้วผมมั่นใจว่ามีกันเยอะเลยจะนับเป็นจะนับเป็นในนี่ทุนเราก็ได้ถ้าคุณไม่มีในกรณีที่คุณไม่มีเลยก็ตัวหนึ่ง สาม เอ็ม หก นะครับตีไปเลย สี่ เอ็ม อ่ะตีไปเลยสามตัว สิบ เอ็ม อ่ะนะครับกับบวกสามตัว โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด ก็จะรวมเป็นเอ่อห้าสิบห้า ล้านในการลงทุนครั้งนี้นะต่อแลกเปลี่ยนหนึ่งครั้งอ่ะเดี๋ยวให้เห็นภาพหน่อยละกันเพื่อนๆจะได้เข้าใจเนาะนะครับอ่ะนี่ครับเนี่ยคุณจะรีจะสุ่มแพ็คเนี่ยนะครับต้องใช้งบห้าสิบห้าล้านถ้าไม่มี โอ วี อาร์ เก้าสิบ แต่ผมมองว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันเยอะแต่เก้าสิบแปดจะไม่มีนะครับมีบ้างไม่มีบ้างนะครับแต่ถ้าลงทุนเลยส่วน โอ วี อาร์ แปดสิบห้า ไม่ต้องไปคิดเป็นทุนหรอกนะครับเพราะน่าจะเกลื่อนเลยนะครับเพื่อนๆน่าจะเยอะมากๆนะครับอันเนี้ยถ้าเราลงทุนห้าสิบห้าล้านแล้วได้ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ด ทำยังไงถึงจะคุ้ม การที่มันจะคุ้มได้ต้องสุ่มสองตัวเนี้ยต้องเป็น โอ อาร์ ร้อยนะครับถ้าร้อยสองตัวคุ้มแน่นอนเราจะเอาไปแลกได้ยี่สิบคะแนนถูกปะนะ โอ อาร์ ร้อยมันจะได้สิบแต้ม โอ อาร์ ร้อยมันจะได้สิบแต้มถ้าได้สองตัวเนี่ยนะครับเราจะได้เราจะได้ยี่สิบแต้มนะครับกับการลงทุนห้าสิบห้าล้านเออโดยที่ไม่มี โอ อาร์ เก้าสิบ เก้าสิบแปดด้วยซ้ำอ่ะเอาคิดแบบเต็มๆจำนวนเลยก็ได้นะครับเราจะได้ยี่สิบแต้มในงบ ห้าสิบห้า เอ็ม แต่มันก็เป็นไปได้ยากมากๆนะเพื่อนๆนะที่จะได้ โอ อาร์ ร้อยสองตัวนะครับในแพ็คนี้ถูกปะนะครับเพราะการที่คุณจะซื้อ โอ อาร์ ร้อยเนี่ยไปไปแลกเป็นแต้มเนี่ย โอ อาร์ ร้อยตอนนี้สี่สิบสี่ล้านนะครับต่อหนึ่งตัวนะครับอันนี้ลงทุนห้าสิบห้าล้านนะครับมีโอกาสได้เนี่ยในสองตัวได้ โอ อาร์ ร้อยหนึ่งตัวก็ก็ก็ขาดทุนนิดหน่อย สิบ เอ็ม แต่เราลองลองคิดดูว่าถ้าได้มากกว่าหนึ่งร้อยสี่ล่ะเออถ้าได้มากกว่าหนึ่งร้อยสี่นี่คุ้มแน่นะผมเลยสงสัยนะเว้ยว่าแม่งเอ้ยจะคุ้มเปล่าวะวันนี้ผมแม่งเลยมาลอง test ให้เพื่อนๆดูเลยว่าแม่งคุ้มเปล่าอยู่ที่ดวงด้วยแล้วก็เป็นคลิปสดเลยแม่งไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่ามาดูกันว่าการลงทุนครั้งนี้จะคุ้มไหมกับการหาแต้มเพิ่มเติมรายวันในงบในงบชุดหนึ่งเนี่ยเออครั้งหนึ่ง ห้าสิบห้า เอ็ม มาดูกันเลยไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะนี่ผมก็ซื้อตัว อาร์ เก้าสิบแปด มาแล้วไอการที่ลงทุนหนักมันจะหนักแค่ตัว เก้าสิบแปด นั่นแหละนะครับจริงๆถ้าคุณมีพวกเก้าสิบนี่มันทุนคุณจะเหลือแค่สี่สิบห้าล้านเองนะครับก็พอๆกับตัว โอ อาร์ ร้อยที่ไปแลกแต้มอ่ะสี่สิบสี่ล้านตอนนี้ขึ้นไปสี่สิบสี่ล้านแล้วทุกตัวเลยนะครับอ่านี่ครับอ่าผมลงทุนเลยมาดูกันขอให้มี โอ อาร์ ร้อยติดปลายนวมตัวหนึ่งอ่ะในสองตัวยังไงก็ไม่ยังไงก็ขาดทุนนิดหน่อยนะครับแล้วเราก็มีโอกาสได้มากกว่านั้นด้วยเออมันมันดีกว่าเราซื้อ โอ อาร์ ร้อยไปแลกหรือเปล่าวะก็ไม่รู้ถ้าเก้าสิบแปดคู่ก็ไม่ขาดทุนนี่หว่าขาดทุนเหมือนเดิมเก้าสิบแปด สองตัวก็ได้สิบแต้มเนาะถูกปะเพราะ โอ อาร์ เก้าสิบแปดเนี่ยสามารถแลกแต้มได้ห้าแต้มนะครับถ้าเราได้สองตัวเก้าสิบแปดทั้งคู่ก็ได้สิบแต้มก็พอกับ โอ อาร์ ร้อยหนึ่งตัวในงบห้าสิบห้าล้านแพงกว่ากันนิดหน่อยแล้วก็เราก็มีโอกาสได้ตัวอื่นด้วยมาลองเลยนะครับไอตัวแปดสิบห้าเนี่ยไม่ต้องห่วงคุณมีเป็นผมว่ามีเป็นร้อยตัวทุกคนน่ะเกลือนเออเนี่ยไม่ต้องซื้อนะครับมีเยอะมากนะครับห้าตัวเนี่ยไม่ต้องไปนับเป็นทุนหรอกนะครับเพราะว่าแทบจะเอาไปตีบวกไม่ได้ใช้อะไรเลยตัวพวกนี้นะครับแล้วเจอมันมันเยอะมากจริงนะครับอ่ะครั้งแรกจะคุ้มเปล่าวะลองดูนะครับขอตัวขอตัว อาร์ ร้อยตัวหนึ่งนะครับเก้าสิบแปดตัวหนึ่งเราก็จะแลกได้สิบห้าแต้มถูกปะถ้าร้อยตัวหนึ่งเก้าสิบแปดตัวหนึ่งได้สิบห้าแต้มกับงบ ห้าสิบห้า เอ็ม คุ้มเออลองดูมาลุย พึบพับพึบพับมาไอ้หนุ่มเฮ้ยวิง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 แบบนี้ต้องต้องเด็ดอะเชื่อผมดิเฮ้ยอังกฤษเอามาเฮ้ยกองหลังว่ะเฮ้ยใครวะเนี่ย เออได้ โอ อาร์ ร้อยสองตัวป่ะอ่ะเนี่ยคุ้มไหมคุ้มดินะครับอ่ะเนี่ยสุ่มอย่างเงี้ยสมมุติว่าได้อย่างเงี้ยคุ้มไหมคุ้มดิก็นี่ไงนะครับ โอ อาร์ ร้อยหนึ่งตัวถ้าคุณซื้อเท่าไหร่ สี่สิบสี่ เอ็ม โอ อาร์ เก้าแปดเก้าเก้า ตอนนี้เท่าไหร่นะคุณอย่าไปดูราคาตรงนี้นะราคาตรงนี้มันไม่ใช่ราคาจริงต้องไปดูราคาตลาดนะครับ โอ อาร์ ร้อยสี่สิบสี่ เอ็ม อ่ะแล้วนี่ครับตัว เก้า เก้าแปดเก้าเก้า ตอนนี้ก็ สามสิบ เอ็ม ได้ ก็ถ้าคุณไปซื้อก็ เจ็ดสิบ แปดสิบ เอ็ม อ่ะ แต่ผมสุ่มใช้งบ ห้าสิบกว่า เอ็ม เองนะครับ โดยที่ไม่มีตัวอะไรเลยนะ อ่ะ คุ้มแล้ว อันนี้คุ้ม เดี๋ยวไปแลกเป็นแต้มนะ ได้แล้ว สิบห้า แต้ม อ่ะ ชุดแรก เออ แล้วเราก็มีโอกาสสุ่มแบบตัวได้ดีด้วย ผมคิดว่าเออ มันน่าจะคุ้มว่ะ ลองคิดเล่นๆ ก็เลยมาลองให้ดูเพื่อนๆ แต่ถ้ามันมองแล้วว่าคุ้มนะ ผมก็จะทำแบบนี้ทุกวันเลย มันได้ ห้า ครั้ง ห้า ครั้ง ห้า ครั้งต่อวัน เพราะมันน่าจะหาแต้มได้มากกว่าเราซื้อตัวในตลาดแล้ว เออ ผม ผมมองว่าอย่างนั้นนะ บางคนมองเมินไปนะครับ ลองดู ลองดูนะครับ อ่า ลองชุดที่สองดูนี่ ผมซื้อคันตัวหน้ามา เพราะมันน่าถูกสุดแล้ว จริงๆอ่ะ เก้าสิบ ผมว่าเพื่อนๆมีเยอะอ่ะ จริงๆไม่นับเป็นทุนก็ได้นะครับ สี่สิบห้า เอ็ม เท่านั้นแหละ ถ้าไม่นับตัว เก้าสิบ ที่คุณมีอ่ะ แต่ถ้าไม่มีก็งบ ห้าสิบ กว่าล้านแค่นั้นเองนะครับ ได้แบบเมื่อกี้ก็ไม่ขาดทุนนะนะครับ เออ ใส่แม่งแบบอีซงอีซัก เผื่อได้ตัวดีนะครับ เนี่ย แปดสิบห้า ผมมีเยอะนะครับ ไม่ต้องไปนับเป็นทุนนะครับ อ่า ไป นะครับ ไป ชุดที่สอง เออ เอาดิว่าจะคุ้มเปล่าวะ อ่ามา ขอพึบ ขอพึบ อ่า วิง วิง อย่างนี้ คุ้มแล้ว นะ ร้อยขึ้นแน่ เฮ้ย สหรัฐใครวะ ซี เอ็ม เฮ้ย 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 ทำเป็นเล่น พี เอส วี เฮ้ย ร้อยสอง โอ้โห ร้อยสอง มันก็ไม่ต่างกับร้อยหนึ่งอ่ะ ขอตัวที่สองเนี่ย ขอเนี่ย ถ้าผมกดต่อไปเนี่ย ตัวที่สองขอเป็น โอ วี อาร์ ร้อยเนี่ยจะคุ้มมากๆเลย อ้าว อ่ะ ตบมือเพื่อนๆ คุ้มครับ นี่ครับ เราใช้งบไป ห้าสิบกว่าล้าน ได้ ได้แต้มมา เออ เท่าไหร่วะ ยี่สิบ แต้ม โอ้ เหมือนใช้ เหมือนคุณซื้อ โอ อาร์ ร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง สองตัว สี่สิบสี่ เอ็ม ก็เกือบ เก้าสิบ เอ็ม อ่ะ ในงบ ห้าสิบ เอ็ม คุ้มแล้ว เออ เออ อย่างเงี้ยคุ้มแล้วก็มีโอกาสลุ้นตัวอื่นไปด้วย มาดูชุดที่สาม คุ้มโบ คุ้ม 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 เออ คุ้ม คุ้ม ขอให้มันวิงวิงทุกรอบอะ พึบพับ พึบพับทุกรอบพอ อ่ะมา เออ เออ อย่างนี้ อย่างนี้รู้สึกดีหน่อยว่ะ ตัว แปดห้า ผมจะได้ไม่เฉาหน่อยนะครับ จะได้ใช้งานหน่อยนะครับ อ่ะ นี่เอาแค่นี้พอ ชุดที่สามมา ขอวิงวิงพอ ไม่วิงผมก็มองว่ายังไม่ขาดทุนเยอะนะ ต่อให้ เก้าแปด คู่ก็ไม่ขาดทุนเยอะ อ่ะ วิง พึบพับ คุ้มอีกแล้ว เออ อ่ะ ใครวะ เฮ้ย หน้าเป้าอ่ะ เฮ้ย ร้อยสี่ป่ะ ร้อยสี่จะโคตรคุ้มเลยอ่ะ โอ้ ร้อยสอง อีกตัวหนึ่งอะไร เก้าแปด เออ คุ้มอยู่ ได้ทั้งหมด สิบห้า แต้มนะครับ สิบห้า แต้มในงบ ห้าสิบกว่าล้าน คุ้ม อ่า เนี่ยแล้วก็มีโอกาสได้ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด แต่ดวงกูน่าจะจู่ว่ะเพื่อนๆ จริง ไม่เหมือน เหมือน เหมือนจะไม่ได้เกิน ร้อยสี่ เลยอะ ถ้าได้ ร้อยสี่ ขึ้นอะโคตรจะคุ้มค่าเลยอะ แล้วแลกทุกวันมันต้องมีโอกาสได้มั้งดิ เออ เนี่ยตัว เก้าเอ็ด เนี่ย สองล้านเก้าเองนี่หว่า เนี่ย เนี่ยซื้ออันนี้ก็ได้ ผมไปซื้อคันตัวหน้านะ เออ ก็งบก็จะถูกลงเหลือ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ล้านเองมั้ง นะครับ อ่า ลองดู ลองดูชุดที่สาม อ่ะ ผมจะไปกดตลาดตลอด นึกว่าใช้สามตัวทุกครั้งเลย ไอ้ ไอ้ ไอ้อันสุดท้ายอ่ะ มันใช้ห้าตัวนะเพื่อนๆ เอ้ย นี่ นี่มากไป นี่มากไปนะครับ สาม เอ็ม แพงไป อ่ะ มา ขอพึบ ขอพึบพอ เจอ ร้อยสี่ ร้อยห้า นี่ยิ่งสุดเลยอะ สุดป้ายเลย ถ้าเจอ ร้อยสี่ ร้อยห้า เพื่อนๆ อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง พึบพับเป้า โอ้เฮีย เก้าเก้า สองตัวก็จะได้สิบแต้มก็ขาดทุนจากซื้อ โอ อาร์ ร้อย มันจะเนี่ยสองตัวเนี้ยถ้าได้เก้าเก้ามันเทียบเท่า โอ อาร์ ร้อยหนึ่งตัวถูกป่ะอันนี้ห้าแต้มอันนี้ห้าแต้มงบห้าสิบกว่าล้านก็ขาดทุน แปดเก้า เอ็ม เฮ้ยแต่ก่อนหน้านี้เราก็คุ้มมาสาม สอง สามแพ็คก็คุ้มอยู่ดีอ่ะเออไม่วิ่งสักอันก็ไม่เป็นไรหรอกนะไปไปต่อไปต่ออันนี้สุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆมาดูกันเพื่อนๆอยากหาแต้มเพิ่มเติมผมมองว่าเนี่ยน่าจะพอหาได้เลยนะครับแล้วบางคนก็ไม่ได้แบบไม่ได้สนใจตรงนี้อ่ะผมหมดแล้วไอ้พวกตัวนั้นอ่ะก็ใช้นี่ไปเลยก็ได้นะครับบ๊อบบี้ชาวตันพุทกัตไม่เป็นไรเรามีเยอะเนี่ยตัวเก้าสิบผมมีโคตรเยอะเลยนะครับมันไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วตัวพวกนี้ยิ่งแปดห้าแปดหกเนี่ยโหอะไรแบบเนี่ยตัวห้าแสนเนี่ยมีเยอะมากๆเพื่อนๆไม่รู้จะไปทำอะไรนะบางทีผมเอาไปเทรนด้วยซ้ำตัวพวกเนี้ย นะครับอ่ะแพ็คสุดท้ายขอวิงพอขอวิงนี่จะคุ้มเลยชุดเนี้ยขอวิงวิงพอเดี๋ยวผมจะแลกทุกวันแล้วนะครับต่อไปนี้ผมจะเร่งอยากได้อีกตัวหนึ่งอ่ะนะเพิ่งเก็บแต้มใหม่มีหกสิบแต้มไม่รู้จะทันเปล่าอีก quest อีกประมาณสิบวันได้อยู่ อ้าวชุดสุดท้ายคุ้มมาแล้วสหรัฐกูว่าตัวเดิมชัวร์เออใช่ละตัวเดิม พี เอส วี เนี่ยนะครับคุ้มอีกตัวหนึ่งขอเป็นร้อยร้อยขึ้นนะร้อยขึ้นอ่ะโอเคได้ยี่สิบแต้มในงบห้าสิบล้านนิดๆบวกลบนิดหน่อยดีกว่าไปซื้อตัวเยอะเลยนะครับถ้าใครที่จะเอาหาแลกแต้มเพื่อซื้อตัวนะเออคุ้มแล้วนี่ก็คือทั้งหมดเลยนะครับผมลองให้ดูแล้วนะเนี่ยแล้วถ้าคุณดวงดีๆเจอร้อยหก ร้อยเจ็ดผมมองว่าแม่งโคตรคุ้มค่าเลยอันนี้มันเป็นข้อสงสัยที่ผมนั่งคิดอยู่ว่าเฮ้ยแม่งคุ้มเปล่าวะเออแม่งดูแล้วคุ้มว่ะเนี่ยเราได้แต้มมาก็ไปแลกดินะเก้าแปดเนี่ยเพียบเก้าแปด เก้าเก้าเมื่อกี้ที่ผมได้มาก็จะสามารถแลกเป็นห้าแต้มได้เนี่ยคราวนี้เต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มเหนียวเลยเออเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ไปแลกดินะเออดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะเออผมแม่งไม่เคยแลกเลยว่ะที่เราคิดไม่ทันว่ะตอนนั้นนะปล่อยปล่อยจ้อนเลยไอช่องเนี่ยไอที่สุ่มห้าครั้งต่อวันนะครับตอนเนี้ยมันยังไงก็คุ้มเพราะตัว โอ อาร์ ร้อยพวกเนี้ยมันมันแพงเกินไปแล้วนะครับเนี่ยมันแพงเกินไปแล้วผมก็แลกไปดินะครับเนี่ยโหวันหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยได้ เจ็ดแปด ตัวก็เจ็ดสิบ แปดสิบแต้มเอ้ยทันอยู่ว่ะเออได้อยู่แต่คุณก็ต้องมีเงินนิดนึงแต่ลงทุนไม่เยอะหรอกเออลงทุนวันหนึ่งใช้เท่าไหร่วะคุณมันใช้ โอ อาร์ เก้าสิบแปด สามตัวต่อหนึ่งครั้งวันหนึ่งมันได้เท่าไหร่ วันหนึ่งมันได้ห้าครั้งกี่กี่ตัววะเนี่ยสามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้าเออก็ใช้ทั้งหมดสิบห้าตัวนะครับสิบห้าตัวกับเออก็ได้คุ้มอ่ะมันคุ้มแน่นอนอ่ะเออนั่นแหละคิดเอานะครับเพื่อนๆขี้เกียจคิดละ อ่านี่เราก็แลกไปนะครับนี่แลกไปโอ้โหโหสบายเลยกูคราวนี้เออคุ้มแล้วผมลองแลกได้แล้วห้าครั้งไม่ขาดทุนหรอกนะถ้าเจอฟาดดวงจู่ๆแบบผมอ่ะในห้าครั้งเจอเก้าแปดหรือเก้าเก้า สองตัวเบิ้ลก็แลกได้สิบแต้มมันก็จะขาดทุนอยู่ สิบ เอ็ม นิดๆถูกปะล่ะนะครับเนี่ยมันต้องขาดทุนแค่นั้นแหละเพราะว่าเนี่ยดูดิอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าในตลาดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าสี่สิบกว่าล้านจริงหรือเปล่านะครับนะดูนี่อ่ะเนี่ยสี่สิบสี่ล้านนะครับเห็นปะคุณลงทุนอีกสักไม่ถึง สิบ เอ็ม ถ้าคุณมีตัวเก้าสิบนี่ก็ลงทุนเท่านี้เลยซื้อ โอ อาร์ เก้าแปด สามตัวถูกปะนะครับใช้แค่สี่สิบห้าล้านเนี่ยก็มันต้องได้แน่ๆสิบแต้มเท่าตัวพวกนี้แหละ นะครับเออแต่ถ้าคุณไม่มีตัว เก้าสิบ ก็ลงทุนอีกประมาณ เจ็ดแปด เอ็ม ก็ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ล้านแค่นั้นเองนะครับเพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มอีกไม่ถึง สิบ เอ็ม นะครับมีโอกาสได้แต้มสูงกว่าเยอะนะครับผมทำให้ดูแล้วคุ้มปะล่ะคุ้มดินะครับนี่ก็นี่ก็คือทั้งหมดเลยแล้วก็แลกไปโหคราวนี้ตัวกูเยอะเลยนะครับไม่เคยทำแบบนี้เลยเอาตัวนี้เลยที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ สี่สิบสี่ เอ็ม อะแลกแม่งเลยนะครับถ้าเจอหนึ่งร้อยสามขึ้นก็ยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่เลยอะเออผมก็จะแลกแต้มอย่างนี้ทุกวันแล้วผมดูแล้วคุ้มเออกูไม่รู้เรื่องนี้ได้ไงวะเนี่ยนะครับมาลองให้เพื่อนๆดูบางทีเพื่อนๆก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันขนาดกูเล่นผมเล่นมายังแทบจะไม่รู้เลยเดี๋ยวเราก็แลกแต้มไปดีเออนี่ครับเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมไปคิดอะไรได้หรือมีแท็กติกหรือว่าอะไรจะหาแต้มได้อีกเดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันเพื่อนๆอันนี้ผมมองว่าคุ้มนะเออสำหรับใครที่จะไปลงทุนซื้อตัว โอ อาร์ ร้อยนะครับณตอนนี้นะถ้าณตอนเนี้ยซื้อ โอ อาร์ ร้อยแลกแบบนี้คุ้มกว่านะครับเพราะว่า โอ อาร์ ร้อยมันขึ้นไปสี่สิบสี่ล้านแล้วแต่ถ้าเป็นตอนแรกๆอ่ะ โอ อาร์ ร้อย ร้อย ร้อยถึงร้อยสองมันอยู่สามสิบล้านตอนที่ผมให้ดองอ่ะอันนั้นน่ะอย่างนั้นเนี่ยคุ้มกว่าอยู่อย่างนั้นก็ยังมองว่าเออยังแบบห่างๆกันเยอะอ่ะแต่นี้มันไม่ห่างกันเยอะแล้วถ้าณตอนนี้แบบปัจจุบันเลยวันนี้เลยนะผมมองว่าซื้อแบบนี้แลกทุกวันวันละห้า ห้าครั้งห้าครั้งคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับนี่ครับผมก็ทำให้ดูเลยนี่เป็นไงเออได้เรื่องว่ะเดี๋ยวแลกแม่งไปดีนะครับเนี่ยคราวนี้แต้มกูเริ่มเยอะแล้ววันหนึ่งขอสักเจ็ดสิบแต้มก็พอแล้วแลกห้าครั้งเราจะได้ทั้งหมดกี่ตัวมันได้รอบละสองก็จะได้ทั้งหมดสิบตัวถูกปะแลกห้าครั้งต่อวันครั้งหนึ่งมันได้สองตัวใช่ไหมสุ่มเก้าแปดถึงร้อยเจ็ดอ่ะเราจะได้สิบตัวอย่างน้อยสิบตัวนะครับแม่งต้องมีร้อยเกินครึ่งอ่ะเออเมื่อกี้ผมแลกให้มีเก้าแปด สองตัวติดกันชุดเก้าแปด เก้าเก้าแค่ครั้งเดียวเองที่เหลือก็ร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยหนึ่ง ร้อยสองไม่มีความหมายไม่ต่างกันร้อยหรอกแต่เอาให้มันเกินร้อยพออ่ะเออเราก็สุ่มไปนะครับเออสุ่มไปแล้วก็แลกไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยแต่เมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่โอ้ตอนแรกมีเจ็ดสิบแต้มหกสิบแต้มอ่ะร้อยหูเกือบสองร้อยเฮ้ยไวว่ะเออแบบนี้ work ว่ะเอออย่างนี้มีมีหวังว่ะที่ผมจะได้ลิเช่ว่ะเอออย่างนี้มีหวังว่ะเออสิบวันไอ้กิจมันกี่วันนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ กิจมันอีกกี่วันต้องดูการแลกเปลี่ยนตรงนี้แหละนะครับเอออีกสิบวันทันอยู่สิบวันขอสักวันละแปดสิบแต้มก็แปดร้อยแต้มเอ้ยทันพันแต้มอ่ะเออได้อยู่แล้วอาจจะแบบสัปดาห์เนี่ยสัปดาห์สุดท้ายอ่ะมันไม่มีตัวให้แลกใช่ป่ะน่าจะไม่มีนะถ้ามีก็ดีอ่ะนะครับสัปดาห์สุดท้ายอยู่ไหนวะนะครับแป๊บหนึ่งรางวัลป่ะไม่ใช่รางวัลละมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับเอ้ามันมีสัปดาห์สุดท้ายอยู่หลักเหรอเออนี่อยู่หลักมั้ง นี่อยู่หลักอยู่หลักเนี่ยสัปดาห์ที่สี่เนี่ยที่ยังไม่ปลดล็อกเนี่ยพฤหัสเนี่ยปลดล็อกมันก็ได้แต้มอีกเปล่าผมไม่มั่นใจนะไอ้ quest พวกนี้มันมีแต้มเปล่าวะ นะครับได้จิ๊กซอว์บ้างปะเดี๋ยวไล่ดูก่อนอันนี้ผมไม่มั่นใจวะ เอออันนี้มันไม่มีจิ๊กซอว์ให้เลยเหรอเฮ้ยมันต้องท้ายกิจมันต้องมีจิ๊กซอว์บ้างดินะครับ เออผมว่าท้ายกิจมันอาจจะมีแบบเสริมมารางวัลชมเชยจิ๊กซงจิ๊กซอว์ให้บ้างแหละเออผมว่ามีเชื่อดิเนี่ยมีมีมีเนี่ยเอาแค่ quest สัปดาห์ก็สามสิบมันต้องมีมากกว่านี้เชื่อผมเออมันต้องไม่มีมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกดิเออผมก็ลุ้นเหมือนกันว่ะเนี่ยสัปดาห์สี่เนี่ยอาจจะดีกว่าทุกสัปดาห์เลยก็ได้เพราะว่ามันไม่มีตัวให้แลกไงอาจจะเสริมมาให้ได้จิ๊กซอว์เยอะขึ้นเออแลกแบบนี้คุ้มผมก็จะแลกทุกวันแม่งถ้ากูทำตั้งแต่แรกนี่ท่วมไปแล้วเพราะตอนนี้เงินผมมี สามพัน เกือบ สี่พัน กว่าล้านแล้วเพราะว่าซื้อตัวดองไปอยู่นะครับก็ขายจากกำไรตัว โอ อาร์ ร้อยที่ให้เพื่อนๆดองนั่นแหละนะครับวันนี้ก็มา ให้ข้อสงสัยหายข้อสงสัยทุกอย่างแล้วว่ามันคุ้มคุ้มเอออย่างนี้ดีกว่านะครับนะเพราะว่าตัวปัจจุบันมันมันค่อนข้างแพงเกินไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็ก็คุ้มอ่ะคนสำหรับไม่คิดอะไรเอาไปเอาไปแลกแต้มอ่ะผมว่าแลกเปลี่ยนคุ้มกว่าเออมันกว่าเยอะเอออย่างนี้ได้ลุ้นด้วยเผื่อแม่งเจออย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเราสุ่มทุกวันเวลาห้าครั้งแล้วถ้ามันเจอตัวพวกนี้ขึ้นมาทำไงอ่ะวอลเกอร์คาวิชาก็ไม่ต้องไปเสียเงินแล้วมีโอกาสได้ลุ้นด้วยเพราะมัน โอ อาร์ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดในการสุ่มถูกปะนะครับผมมองแล้วว่าคุ้มค่าเนี่ยถ้าคุณไม่ซื้อเนี่ยคุณก็ต้องซื้ออย่างเงี้ยสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบสี่เนี่ยดูดิร้อยหนึ่งร้อยสองมันสี่สิบกว่าล้านหมดแล้วเนี่ยสี่สิบไม่ต้องหวังเลยมีคนขายอ่ะมันต้องสี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่แล้วบอกแล้วว่าต้องขึ้นครับตัวพวกนี้ผมขายไปตอนสี่สิบสามนะครับขายหมดเลยกำไรหลายร้อยล้านอยู่ นะที่ที่บอกให้เพื่อนๆดองอ่ะโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ